ยากไหมมัน สำหรับผมผมมองว่ามันก็อาจจะยากเรื่องแบบว่าคำพูดคือส่วนตัวผมอะ ผมเป็นคนพูดพูดเพราะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมเป็นคนไม่ได้พูดคำหยาบมาก แต่ว่าเรื่องคำพูดอะไรอย่างนี้มันก็ต้อง คิดในหัวก่อนว่าจะพูดดีไหมหรือว่าบางคำมันเซนซิทีฟอะไรเงี้ยฮะ
ผมว่าที่โรงเรียนผม ผมว่าผมก็ทำตัวดีบ้างไม่ดีบ้างมันมีอยู่แล้วแน่นอนทุกคนมันมีเรื่อง dark ในโรงเรียนอยู่แล้วผมก็พร้อมรับมือครับ ผมรู้สึกว่าแบบ มันก็อาจจะมีเพราะผมก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกันผมก็ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเหมือนกันว่าผมทำอะไรไปเมื่อก่อนบ้างครับเพราะผมจำไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันครับพอโตมานิสัยผมน่าจะเปลี่ยนผมรู้สึกก็มีผมเป็นคนอึดอัดอยู่ครับ เหมือนเรื่อง เหมือนเป็นคนอายกล้องนิดหน่อยครับไม่บอกไม่ถูกเหมือนกันมันจะเป็น feel ที่แบบก็ดีใจแต่ก็แบบ แบบ
ก็เขิน
เขินๆแบบก็แบบ
get get get
เออมันบอกไม่ถูก
สวัสดีครับผมแอลมอนครับรับบทเป็นปุณครับ
เสร็จแล้วผมโปเกตครับแล้วบทเป็นโน่ครับ
สวัสดีครับผมกิตครับรับบทเป็นเอิญครับผม
เป็นครอบครัวที่เอาจริงๆเหมือนตามใจผมทุกอย่างอะ แต่ผมก็ตอนเด็กๆคือผมแบบเป็นคนเอาแต่ใจมาก แต่ตอนโตรู้สึกแบบจะทำเป็นอย่างนั้นทำไมวะ แล้วก็ ที่บ้านผมก็เป็น เป็นครอบครัวที่แบบเฮฮาพอสมควรครับไม่มีอะไรเรื่องเครียดอะไรมากไม่มีเครียดเลยแบบ ส่วนใหญ่ก็แบบถ้าคุยเรื่องบนโต๊ะอาหารก็จะคุยแบบเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าวันนี้ไปทำอะไรมาบ้างพ่อก็จะเป็นคนที่แบบปรึกษาทุกอย่าง อ่าอันนี้คือผมคุยกับพ่อตลอดทุกเรื่องแม่จะขี้บ่นหน่อยๆแต่ก็น่าจะทุกคนแหละครับผมเข้าใจว่าแบบแม่แบบห่วงเราอะไรอย่างงี้จริงๆบางอย่างผมแบบอยากจะลองแต่บางอย่างก็ไม่กล้าลองอะไรอย่างเงี้ยครับผมเคยอยากเป็นหมอครับ อืมเป็นไง
เป็นหมอ
มองกูฉลาดขึ้นทันที
ตอนตอนนั้นกี่ขวบ
<laughs> มีเปล่งประกายแสงไหมหัว นี่ไปตัดต่อ ซี จี นะ
ประจันให้พระอาทิตย์ขึ้นมาหัวเลย
เออ
<laughs> ตอนนั้นกี่ขวบ
คือผมอยากเป็นหมอตอนประมาณมหนึ่งครับ รู้สึกว่าเป็นหมอมันหาเงินง่ายแต่ว่ามันน่าจะเหนื่อย
สองสามปี
คือไม่กี่ปีครับคือตอนแบบตอนนั้นคือผมผมตั้งใจเรียนวิทย์กับคณิตมากทั้งๆที่เรียนออนไลน์เปลี่ยนแปลงตอนมสองครับ
พอ
พอเห็นคะแนนคะแนนสอบ
พอเห็นคะแนนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยพูดจริงๆว่าคะแนนสอบวิทยาศาสตร์คณิตผมดีมากตอนมหนึ่ง
อ่า
คือผม คะแนนสอบผมยี่สิบอัพตลอดเลย แต่ว่าขึ้นมามสองก็ก็ยี่สิบอัพเหมือนกันแต่ว่าแบบรู้สึกว่าแบบเรียนไปทำไมว่าหมอรู้สึกแบบเหนื่อยกับตัวเองเปล่าๆอ่ะ เออผมรู้สึกมันเหนื่อยเกินผมก็แบบเออไม่เอาละคือผมเมื่อก่อนผมเล่นบอลตอนเด็ก แล้วคือแบบทางสโมสรหรืออะไรอ่ะเขาพาไปแบบอยู่ในโฆษณาไมโลอะไรอย่างงี้เขาแบบเลยได้มาแบบดูกองถ่ายแต่เด็กมากผมก็จำอะไรไม่ได้หรอกผมไม่รู้แบบไอ้ slate มันคืออะไรวะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นแล้วก็ หลังๆผมก็แบบก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้เป็นเพราะว่าตอนนั้นผมเป็นคนขี้อายมากแบบไม่กล้าแสดงออกเลย ตอนนี้ผมก็แบบ ผมก็เลยลองมาตอนมสามแบบลองอ่ะลองดูอีกทีก็ได้วะไหนๆก็แบบคนชวนขนาดนี้ละ ก็เลยลองมา cast ดู cast LoveSick นะครับ
มีพี่สาวสองคนครับ เราเป็นเด็กเรียนหมดเลยครับ พี่สาวผมก็เด็กเรียนทั้งคู่เลย แล้วผมแบบ โอ้โหก็มีความคาดหวังจากทางบ้านสูง แต่ว่าพอพ่อเห็นแล้วว่าเรียนไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็เริ่มปล่อยฮะแต่ว่าพ่อก็ไม่ได้ปล่อยมากครับ พ่อก็ยังอยากให้เรียนปกตินั่นแหละครับเพราะว่า ผมโตมาช่วงที่แบบช่วงวัยรุ่นแล้วกันครับ คือพี่สาวคนโตผมก็ไปทำงานต่างประเทศ คนกลางก็ทำงานแล้วแบบ ก็ไม่ได้มีเวลาอยู่กับผมแม่ก็ผมไม่ค่อยสนิทกับแม่ ส่วนพ่อก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพ ก็คือผมไม่ได้คุยกับใครเลย ในบ้าน โตมา ด้วยตัวเอง <laughs> แปลกใช่ไหมผมก็อยู่แต่กับเพื่อนนะครับแบบว่า แม่ แม่ผมปล่อย มากๆ จะทำอะไรทำ อยากทำอะไรทำเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็บอก ที่แบบมันไม่ได้แย่เกินไปอะไรเงี้ย จริงๆผมว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตสนุกมากมากๆผมว่าผมใช้ชีวิตคุ้มมาก ถ้าเกิดแบบ มีคนบอกผมเยอะมากว่าแบบอืม ใช้ชีวิตคุ้มมากผมอะชอบเล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมครับ ผมไถสเก็ตจากบ้านไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาแล้วก็ตอน ตั้งแต่มหนึ่งอะครับแล้วผมก็แบบ ไถไปเรื่อยไปที่อื่นอะไรเงี้ยฮะ ก็สนุกดีได้เจอกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างนี้ได้เจอสังคมใหม่ๆถ้าเกิดจากบ้านไปโรงเรียนโอ้ก็สองกิโลครับ
โอ้โห
สองกิโลไปกลับก็สี่
มึงไม่ปวดขาตายแล้ววะ
เอ้ยแต่ว่ามันก็สนุกดีไงหาอะไรทำจริงๆผมอยากเป็นนักแข่งฟอร์มูล่าวันครับอยากเป็นนักแข่งรถ หรือแบบอะไรก็ได้ที่มันเร็วๆอะรู้สึกว่าแบบว่ามันดูสนุกตื่นเต้นดีแต่ว่า กว่าจะไปถึงจุดนั้นมันก็คงยากฮะเพราะแบบหลายๆคนที่แบบเป็นนักแข่งเขาก็เริ่มจาก เด็กๆเลย แต่ผมเพิ่งแบบมาฝันตอนแบบ โห ก็เริ่มโตมาระดับหนึ่งแล้วครับ
ผมลูกคนเดียวครับแต่มีเหมือนแบบลูกพี่ลูกน้องเยอะใช่แต่เออโตมากับแม่คนเดียวครับเพราะ พ่อแม่ผมแยกแยกกันอยู่แต่ก็ยังแบบมีการติดต่อกันอะไรอย่างนี้พ่อก็จะแบบมีการแบบส่งเงินมาเลี้ยงดูเล็กๆน้อยๆที่แบบแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับแม่ใช่ครับ ก็ผมก็เป็นเด็กที่ ใช้ชีวิต เหมือนเด็กทั่วไปเลยครับผมว่าแต่ของผมมันจะอยู่ในกรอบหน่อยเพราะด้วยความเป็นลูกคนเดียวแล้วแม่ก็ห่วงๆแล้วแม่ก็ ผ่านอะไรมาเยอะเนื่องจากเหมือนผู้ใหญ่นะครับก็รู้ว่าอะไรอย่างงู้นงั้นอย่างนี้ดีผมก็เป็นเด็กที่ รู้ว่าอะไรไม่ดีตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าแบบเป็นยังไงก็เป็นเด็กทั่วไปครับก็มีเพื่อนหลายแบบก็รู้ ผ่านมาทุกอย่างแต่ก็ แค่รู้ว่าเราควรยุ่งหรือไม่ยุ่งอะไรแค่นี้มากกว่าแม่ผมโอเคกับผมมากครับเหมือน แม่จะเป็นคนที่คอย support ผมทุกอย่าง ถ้าแบบผมอยากเป็นอะไร แล้วแม่มองว่ามันมีโอกาส มันเป็นสิ่งที่ดี แล้วยังไงก็รุ่ง แม่ชี้นำตลอด ใช่ครับ แม่ผมไม่เคยจำกัดเรื่องที่แบบว่า มึงต้องเรียนอย่างงู้น มึงต้องเรียนอย่างนี้ ใช่ครับ แม่ผมโอเคกับการที่ผมแบบผมอยากเป็นอะไรทุกอย่างเลย ถ้าอยากเป็นอะไรคือผม ผ่านการอยากเป็นอะไรมาเยอะมากครับ ใช่ ถ้าตอนเด็กคือผมตอนเด็กเคยมีโอกาสได้เป็นดานักแสดงเด็กครับ ก็คือเล่นโฆษณาเล็กๆน้อยๆโตเป็นอยากเป็นดาราอยากเป็นดาราเพราะ ดูทำงานง่ายดี แต่พอ ขึ้นป หนึ่งถึงป ปหกวันนี้ครับ ช่วงนั้นไปเล่นบอลครับอยากเป็นนักบอล แล้วก็มันก็ยังเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผมอยากเป็นอยู่ในตอนนี้ เพราะช่วงนั้นอาจจะเป็นตอนเด็กไม่ตั้งใจซ้อมเลยวันนี้บางอย่าง ก็เปลี่ยนไปวิ่งพอวิ่งแล้วก็เบื่อ เปลี่ยนไปตีเทนนิส เบื่อ เปลี่ยนไปว่ายน้ำเบื่อ แล้วมาจบที่กีฬาที่อีกหนึ่งที่เราเรียกว่าไตรกีฬาครับ ที่ว่ายปั่นวิ่งสามอย่าง ตอนนั้นก็ไป ผมคิดว่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไปได้ไกลเพราะผมมีโอกาสได้ไปแข่ง World Championship ที่ฮ่องกง ใช่ครับ แล้วก็ มันมาถึงจุดที่ขึ้นมปลายครับ มันเป็นจุดที่เขาให้เลือก track โรงเรียนผมกรุงเทพคริสเตียนจะมี track ให้เลือก แล้วผมไปเลือกเรียนนิเทศ มันจุดที่เหมือนถูกปลูกฝังโดยการเรียนแล้วรู้สึกว่า เชี่ย กูชอบภาพยนตร์ว่ะ <laughs> กูนี่มันเด็กฟิล์มว่ะอีชีวิตกูนี่แม่งต้องหืมกูต้องเป็น director กูต้องเขียนบทอย่างงู้นอย่างนี้ จัดโอ้โหอนาคตนั่นแหละการเป็นการที่ผมเบากีฬาที่ผมเล่นในตอนนั้น แต่พอโตมาแยกถูกว่าผมอยากเป็นนักแสดงกับไม่ก็นักฟุตบอล มีสองอย่างนี้ที่ผมเหมือนเป็นความฝันของ เด็กผู้ชายแล้วกันคนคนหนึ่ง
พี่สาวก็เคยบอกนะว่าเออ ไปเดินสยามสิเผื่อมีแมวมองนะอะไรอย่างงี้แต่ผมก็อืมมันจะมีเหรอวะตอนนั้น ผมก็ไม่คิดอะไรเลยมันมีช่วงที่แบบช่วงมสี่อะครับที่แบบ ที่แบบว่าผมมา
อยู่สยามทุกวัน
มาสยามบ่อยมากแบบมาทุกวัน ตอนนั้นก็มาเดินเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับแบบเดินกันเป็นกลุ่ม ทีนี้ก็ไปเดินเจอพี่ทิศครับ เป็นผู้จัดการผมเองตอนนี้ตอนนั้นมันก็มีคนแบบให้ contact มาเยอะอยู่แต่ผมก็ไม่ได้สนใจที่จะติดต่อกลับไป จน ผมมาลองแบบปรึกษากับรุ่นพี่คนหนึ่งว่าเออ มีซีรีส์วายมาติดต่ออะไรอย่างนี้เอาดีไหม ทีนี้รุ่นพี่ผมก็บอกว่าอืมเอาสิพี่ว่าเดี๋ยวนี้แบบมันก็แบบ เริ่มเปิดกว้างแล้วอะไรอย่างนั้นผมก็อืมลองดูแล้วคืนนั้น พูดเสร็จปุ๊บผมก็ติดต่อกลับไปหมดเลยที่แบบติดต่อมาฮะ ที่ให้ contact มา ประมาณสามถึงสี่ที่มั้งครับพี่ทิศตอบไวสุดครับ <laughs> พี่ทิศก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวลองมาดูตัว แบบว่าเขาก็นัดวันมาครับพอมาปุ๊บ ก็ลองคุยกันเสร็จ เขาซื้อใจผมเลี้ยงพิซซ่า โอเค
ฮะพิซซ่าพิซซ่าเลี้ยงพิซซ่าเนี่ยนะ
แล้ว เลี้ยงพิซซ่าถาดหนึ่งครับผมก็ โอเคครับแล้วพี่เอ็มอะตอนนั้นพี่เอ็มอยู่พี่เอ็มบอกว่าเนี่ยพี่อะเลี้ยงพิซซ่าแล้วนะอย่าลืมพี่นะ ผมว่าโอเคครับผมไม่ลืมจริงๆผมว่าผมเชื่อเรื่องดวงด้วยผมว่าดวงก็มีส่วนช่วงช่วงนั้นผมทำบุญเยอะมั้งไม่รู้สิ ก็แบบ มันเป็นอะไรที่ฟุกมากๆเลยครับผมว่า ฟุกที่หนึ่งคือเดินเจอพี่ทิศฟุกที่สองคือ มาเป็นปุนแล้วแบบผมติดต่อกลับไปตอนแรกคือผมจะผมก็อยากแบบใช้ชีวิตเด็กปกติ พอผมติดต่อกลับไปปุ๊บก็ก็เปลี่ยนเลย <laughs> มาถึงตรงนี้
พอม หก แล้วผมได้มีโอกาสคุยกับรุ่นพี่แล้วผมได้เล่นละครเวที ใช่ครับ แล้วพอถึงจุดที่เล่นละครเวทีของโรงเรียนปุ๊บกลายเป็นตอนนั้นก็คือ อยากเป็นนักแสดง <laughs> ตอนนั้นคือคำว่านักแสดงคือเข้ามาในหัวเลย ตอนแรกยังแบ่งไม่ออกว่านักแสดงกับดารา ตอนแรกผมคิดว่าอยู่มันมันคือสิ่งเดียวกัน แต่สรุปเอ้ย สรุปโอเคมันแตกต่าง แล้วพออยู่กับรุ่นพี่เลยมันคุยเรื่องต่างเลย รู้สึกว่า อยากเป็นนักแสดงไม่ก็ทำงานเบื้องหลัง แล้วมันถึงจุดนี้ก็ผมรู้สึกว่ามันกลายเป็นถ้าพูดถึงจุดที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ก็คือ อาจจะเป็นเพราะละครเวทีที่ผมเล่นตอนนั้น มันกลายเป็น เออใบเบิกทางที่ผมได้มาอยู่จุดนี้ เพราะอาจจะเป็น พี่ทิศ ผู้จัดการผมในตอนนี้คือเหมือนเขา เห็นว่าผม ตรง character ตัวละครที่ชื่อว่าเอิญ เหมือนโปรไฟล์ตอนแรกที่พี่เขาเห็นคือผมเป็นนักกีฬา ใช่แล้วคือตัวที่ character ของเอิญเนี่ยมันเป็นนักกีฬาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แล้วช่วงนั้นผมก็กำลังค้ำๆเลยทุกอย่างมันเลย เป็น feel ที่แบบผมตรง character แล้วพี่ไปส่องโปรไฟล์เพิ่มใน ไอ จี ที่ผมตอนนั้นกำลังเบียวฟิล์มอะไรต่างๆ <laughs> การแสดงผมก็ลงลงว่าผมเล่นละครเวทีอย่างนี้โปรไฟล์ผมตอนนั้นก็เลยจะเป็นการที่ผมตรง character แล้วก็ มีทักษะการแสดงบางส่วนที่น่าจะเอามาปูพื้นฐานในที่แบบ เอาไปใช้ในอนาคตได้อะไรอย่างนี้ผม
จะเป็นพี่ organizer ครับเขาก็ชวนผม cast งานอะไรวะพี่เขาก็บอกว่าเออไป cast ก่อนผมก็แบบ ผมก็เลยลองไป cast เจอผู้กำกับผู้จัดการ เขาก็แบบถามผมแล้วให้ผมลองเปิดเถิกด้วย ว่าแบบหัวร้อนหัวโล้นจะจะรอดไหม ผมก็เปิดเถิกปุ๊บเอ้า เขาก็บอกว่าขอเบอร์พ่อแม่หน่อยผมไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาเป็นถึงจุดนี้ด้วยซ้ำแล้วก็ พอแบบได้ลองเวิร์กช็อปเลยก็แบบเหมือนสร้างความมั่นใจเรามากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นคือแบบวันออกกองก้าวแบบก้าวแรกที่เดินเข้าไปในกองคือ กูจะทำได้ไหมวะคือแบบอะไรมันแบบคิดอยู่ในหัวตลอดเวลาว่าแบบมันจะทำไม่ได้ครับแต่สุดท้ายก็แบบ เออมันก็พอได้อยู่นี่หว่าแล้วพอหลังๆก็แบบเริ่มออกกองบ่อยๆบ่อยๆขึ้นก็เฮ้ยมันก็ มันก็สนุกดีนะ เริ่มสนุกเริ่ม joy ทุกคนเริ่ม joy กับทีมงานเพราะทีมงานก็เฮฮาหมดเลยผู้กำกับทั้งแบบโอ้โหผู้ช่วยผู้กำกับอะไรเฮฮาหมดเลย ผมก็แบบเฮ้ยสนุกดีว่ะแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันฟิกกับมันเข้ากับชีวิตผมอะรู้สึกแบบเออตัวเองก็ชอบนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอผมคิดว่าพอผมเข้ามาในวงการเนี่ย ผมรู้สึกว่าการเป็นนักแสดงอาจจะไม่ใช่จุดเดียวที่จะทำให้เรายืนอยู่ในวงการนี้ได้ พอผมสังเกตเขาเรียกว่าเออศิลปินดีกว่า ศิลปินคนอื่นในวงการบันเทิงไทยสมัยนี้ผมคิดว่ามันมี performance หลาย ๆ อย่างที่เขาต้องแสดงออกมา ไม่ใช่แค่การแสดงอย่างเดียว ผมคิดว่าก็เลยคิดว่า โอเคถ้า ถ้าเป็นนักแสดงอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ทำให้ตัวเองดันดันตัวเองไปได้ถึงจุดที่คิดว่า performance หรือสัก potential ผมจะทำทำไม่ได้ขนาดนั้นผมเลยรู้สึกว่า ผมคิดว่าการที่ผมเป็นนักแสดงอ่ะอย่างเดียวคงจะทำไม่ได้ อาจจะต้องกลายเป็นดัดแปลงโดยการที่ผมต้องทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วย feel เหมือน พี่เจฟซาเตอร์หรือศิลปินหลาย ๆ คนที่เขาทั้งแสดงได้ร้องเพลงได้เต้นได้หรือทำหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับเบื้องหลัง อะไรประมาณนี้ผมก็เลยคิดว่าแบบตัวเองก็ต้องแบบปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่าง ๆ ในสังคมที่แบบเออเหมือนพยายามจะเสพกับสื่อในสมัยนี้
ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าผมว่ารู้สึกว่าการเป็นนักแสดงก็ต้องมีอีกอาชีพหนึ่งควบคู่ไปด้วย เพราะว่าผมเขาผมรู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันมีแบบช่วงช่วงที่แบบมันถึงจุดสูงสุด กับช่วงที่มันต้อง drop ลง ซึ่งช่วง drop ลงมันก็ต้องมีคนรู้จักอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะไม่ถึงตอนที่แบบ อยู่ตอนสูงสุดนะครับ คือผมก็ชอบเรื่องธุรกิจอยู่แล้ว แต่ว่าแบบเอออย่างน้อยแบบเออเราถ้าแบบเราทำธุรกิจเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ย เราอย่างน้อยเรามีอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่รองรับ แล้วเราเป็นนักแสดงด้วย คืออย่างน้อยอะตอนเนี้ยเรายังไม่ทำอาชีพธุรกิจแน่นอน แต่ตอนเนี้ยเราแบบไปสุดให้เรื่องไปสุดเรื่องแสดงเลยดีกว่า ก็เลยแบบเอออย่างน้อยแบบอนาคตเรายังไปบริหารนู่นบริหารนี่ได้อะไรเงี้ยครับ
ถ้า goal ของผมก็ คงแบบว่า ซื้อบ้านซื้อรถ ประมาณนั้นครับ แล้วก็ อืม อยู่สบายครับ <laughs> แต่ว่าผมมี มีคนที่ผมมองเป็นไอดอลไว้ ผมชอบพี่พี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 กฤษฏ์กับพี่บิวกิน ผมว่าแบบสองคนเนี้ยเขา เลียวมาก ผมมองสองคนนี้แบบ ผมอยากเป็นเหมือนสองคนนี้มาก ก็ผมติดตามชีวิตพี่ๆเขาว่าแบบ กว่าพี่ๆเขาจะมาถึงจุดนี้ได้เขาทำอะไรบ้าง ผมก็อยากอยากเป็นเหมือนเขาบ้างอะไรเงี้ยครับ ถ้าในเรื่องของการแสดงก็ มันก็ต้องดีขึ้นเหมือนกันครับทุกอย่างมันต้องพัฒนา
ไม่ได้อึดอัดขนาดนั้นแต่ว่ารู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าคนคนอาจจะจับจ้องเรามาเยอะแบบเช่นเวลาเดินสยาม มีคนมองผมแน่นอนผมบอกเลย ผมรู้สึกว่าผมมีเซนส์ในการแบบรู้สึกว่ามีคนมอง คือ ความยากผมว่าเหมือนเดิม แต่ว่ามันก็แบบมีความยากขึ้นแบบไม่กี่เปอร์เซ็นต์แบบสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเรื่องคำพูดอะไรเพราะผมเป็นคนแบบ พูดมากแล้วแบบพูดอะไรไม่ค่อยคิดอะครับ แล้วผมเป็นคนแบบพูดเยอะการกระทำก็แบบ ก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แย่ครับแต่ว่าแบบบางบางอย่างแบบเราทำกับเพื่อนที่โรงเรียนแบบอีกอย่างหนึ่งแล้วแบบเรามาทำในสังคมข้างนอกแล้วคนอื่นเห็นอย่างเงี้ยครับคนอื่นอาจจะไม่โอเคทั้งที่แบบเราทำตลอดอยู่แล้วผมก็พร้อมรับมือครับ ผมรู้สึกว่าแบบ มันก็อาจจะมีเพราะผมก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกันผมก็ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเหมือนกันว่าผมทำอะไรไปเมื่อก่อนบ้างครับเพราะผมจำไม่ได้
ดาราก็คนปกติเนี่ยแหละครับ เพราะบางเรื่องคนปกติในโซเชียลมองว่าแบบดาราทำไม่ได้คนปกติทำได้อะไรอย่างนี้ ผมว่า หน้ากล้องกับหลังกล้องมันก็ต่างกันครับ จริงๆผมไม่อึดอัดนะครับผมผมดีใจว่าแบบมีคนจำได้ เพราะแบบ ก็ก็ดีใจที่เขาชอบดีใจที่มีคนจำได้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆทักได้ก็ผมผมก็ทักนะครับ กลัวเรื่องคำพูดว่าแบบ อาจจะ คือผมเป็นคนที่คำพูดมีศัพท์อยู่ในหัวน้อย แล้วเวลาจะตอบแต่ละคำผมต้องคิดก่อนว่า คำนี้ดีไหมหรือมันควรแบบเหมือนเลือกช้อยข้อสอบอะครับว่า มันจะมีกอถึงจอใช่ไหมแล้วผมก็ต้องคิดว่าอืมคำนี้ไม่ดีตัดออกเอาคำอื่นประมาณนั้นครับมันมันจะยากตรงนี้แหละครับแล้วผมเป็นคนพูดช้าส่วนตัวผมว่าผมเป็นคนมองว่า อะไรที่ทำแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่น ทำแล้วไม่ได้ลำบากคนอื่นก็ทำไป ใช่ ประมาณนั้น
โคตรพระเอก
ไม่รู้เหมือนกันครับพอโตมานิสัยผมน่าจะเปลี่ยนผมรู้สึกก็มีผมเป็นคนอึดอัดเนี่ยครับ เหมือนเรื่อง เหมือนเป็นคนอายกล้องนิดหน่อยครับมันจะเป็น feel ที่แบบก็ดีใจแต่ก็แบบ แบบ
ก็เขินเขิน
เขินๆแบบก็แบบ
get get get
เออมันบอกไม่ถูก <laughs> คือผมเป็นคนที่หนึ่งในคนที่ไม่อะไรมากผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตง่าย ง่ายๆ จนบางคนมีปัญหาอย่างเช่นผม ผมเป็นคนแต่งตัวง่ายๆจน เวลาทำงานแต่งตัวอะไรไม่ได้เลยเรื่องดราม่าเนี่ยคือผมส่วนใหญ่ว่าอาจจะต้องมองว่าประเด็นนั้นมันเป็นประเด็นเรื่องอะไรใช่สมมติว่าถ้ามันเป็นประเด็นที่แบบ
ใช่นะ
ยิบย่อยไม่ได้ คือมันเป็นปัญหาที่แบบไม่ได้สร้างภาระให้กับคนอื่นผมคิดว่ามันอาจจะแบบไม่ได้กลัวแต่ถ้ามันเป็นประเด็นที่ผมทำแบบอะไรร้ายแรงที่มันมันแบบก่อปัญหาให้กับคนทั่วไปหรือคนอื่นอะไรเงี้ยอาจจะแบบ อาจจะกลัวแต่รู้สึกเนื่องจากผมคิดว่าผมไม่ใช่เป็นคนที่แบบ ทำอะไรแย่ๆอยู่แล้ว อะไรขนาดนั้นก็เลยแบบคิดว่าไม่ได้กลัวเรื่องดราม่าอะไรขนาดนั้น
คือตอนแรกผมเข้าใจว่าบทโน่นไม่ยาก เพราะว่ามันรู้สึกว่าผมอ่านบทแล้วมันตรงกับชีวิตผมมาก แต่ไปไปมาๆด้วยความรู้สึกแบบอะไรพวกเนี้ย มันยาก คือเวลาผมเล่นซีนอารมณ์คือผมว่าผมเป็นคนที่ผ่านอารมณ์อะไรมาเยอะพอสมควรครับแต่ว่าแบบ ผมยังถ่ายทอดออกมาในซีรีส์ยังไม่ดี แต่ผมว่า พอได้ออกกองได้เวิร์กช็อปพวกนี้ผมว่ามันออกมาดี มากๆเลยครับ แล้วก็ จริงๆ character โน่มันจะเป็นแบบ สามารถแบบ จริงจังก็จริงจังไปเลย เล่นก็เล่นไปเลย เป็นตัวที่ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนหน่อย คือแบบโน่มันจะเป็นแบบ feel แบบเออเหมือนเด็กคนนึงอะไรเงี้ยครับก็แบบก็เหมือนคนธรรมดาชีวิตประจำธรรมดามึนๆคนนึงคือก่อนผมเข้าซีนผมจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือผมจะนั่งเฉยๆคนคนเดียว แล้วผมจะแบบหลับตาแล้วผมจะแบบคุยกับตัวเองแป๊บหนึ่งประมาณแบบ อืม ครึ่งไม่กี่ไม่กี่วิไม่กี่นาทีครับแบบคุยเองแบบไอ้โน่มึงเข้าสิงกูได้ละ มึงต้ององค์ลงนะมึงต้ององค์ลงนะ เออพอองค์ลงปุ๊บมันองค์ลงแบบติดทั้งวันเลย <laughs> อย่างน้อยแบบแก้ไม่กี่ take อะ อะไรถ้าแบบเข้าซีนสองคนหรือคนเดียวครับ
ผมคิดไม่ออกเลยว่าผมจะเป็นปุณยังไง ผมไม่รู้เลยว่าผมจะเป็นคุณชายยังไง แต่เอาจริงๆพอด้วยนิสัย หรือแบบวาจาอะไรเงี้ยฮะคำพูดหลายๆอย่าง ผมว่าไม่ใช่แค่ผมหรอก จริงๆทุกคนเลย ผมว่ามันมันตรง character มากๆ โปรเกรสเนี่ยตรง มากๆ เหมือนโน่หลุดออกมาจากในนิยายอะ ของผมก็มีคน บอกตรง คือผมไม่ไม่อยากว่าแบบว่า มองตัวเองตรงไหม แต่ อันนี้ที่แบบฟังจากคนอื่นมาเขาก็บอกว่าเรื่องแบบหลายๆอย่างอะฮะ นิสัยอะไรเงี้ยมันคล้ายๆมีความคล้าย กับปุณครับใช้ชีวิตแบบคุณชายยากมากแต่ความยากของปุณคือ ปุณเป็นคนที่พูดน้อย แต่ว่าปุณเป็นคนที่อารมณ์ข้างในแปรปรวนแบบตีกันมากทั้งเรื่องแบบสายตาเรื่องอะไรเงี้ยเวลามองไปเวลาฟังโน่พูดแต่แบบในหัวปุณมันคือแบบมันมีคำพูดอยู่เยอะมากๆแต่ปุณแค่ไม่พูดออกไปอะไรเงี้ยครับ
คือเอิ้นจะเป็นตัวละครที่ คือผมว่าเป็นตัวละครที่หา character เขาง่ายมาก ตัวเขาคือเป็นตัวละครที่เป็นยังไงตัวเขาแสดงออกมา แบบ ให้เราเห็นแน่นอน ด้วยความที่เหมือนแบบเขาเป็นคนที่ตรงๆ แล้วเหมือนด้วยความที่เป็นผู้นำสูง หลาย ๆ อย่างที่เขา สื่อออกมาเนี่ยมันกลายเป็นที่ คือตัวเขาอย่างนั้นแหละ ตั้งใจจะสื่อออกมาแบบตรงๆ ให้แบบคนภายนอกเข้าใจว่าแบบเขาเป็นยังไง หรือเขาต้องการจะทำอะไร ผมเลยคิดว่าตัวเขาไม่ได้มีความซับซ้อนในการ คิดอะไรมากขนาดนั้น แต่จะเป็นความที่ตัวผมมากกว่าที่จะเล่นแล้วจะสื่อยังไงว่าในตอนนั้นตัวเขาจะแสดงหรืออาการต่างๆในซีนนั้นว่าตัวเขาจะเป็นยังไงมากกว่า ผมพูดกับทุกที่มาเลยว่าตัวผมไม่เหมือนเอิญเลย ใช่ แต่ จริงๆผมว่าเหมือน <laughs> แต่แค่ตอนนั้นผมขี้เกียจพูดผมอายสื่อ <laughs> เพราะคนเยอะมาก <laughs> แต่ก็คือผมว่า ผมสามารถหยิบ choice ในตัวผมว่า ผมสามารถหาจุดในตัวผมที่เหมือนเอิญแล้วเอาออกมาทำได้ คือผมจะเป็นคนที่จริงๆ หลายคนอาจจะมองว่าผม ไม่ได้มีความเป็นผู้นำแต่ถ้าผมตั้งใจจะทำอะไรจริงๆผมว่า มันจะมีจุดที่ผม อยากในจุดนั้นจริงๆแล้วก็สามารถแบบปรับเปลี่ยนว่าแบบตัวผมอะสามารถสั่งคนอื่นได้นำคนอื่นได้ว่าแบบตัวเราอะอยากจะทำอย่างนั้นจริงๆก็เลยคิดว่า มันผมก็เลยคิดว่า ผมสามารถปรับเปลี่ยนนิสัยบางส่วนของของผมเนี่ยให้เข้ากับตัว character ที่ตัวเอิ้นน่ะมันต้องการจะสื่อได้อยู่แล้วอะไรประมาณนั้น
ผมรู้สึกว่าผมชอบซีนที่ ซีนผมอยากมีโน่นี่แหละเพราะว่าซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่รู้สึกว่า ผมเล่นกันเป็นธรรมชาติมากขึ้นรู้สึกว่าตอนแรกที่แบบก่อน reshoot อะครับมันเล่นกันรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันมันดีแต่มันดีไม่เท่าที่ควรครับรู้สึกว่าอันใหม่มันดีแบบดีมากๆจริงๆผมรู้สึกอย่างนั้นนะแต่แบบไม่รู้คนดูรู้สึกยังไงแต่ผมรู้สึกว่าผมตั้งใจที่สุดแล้ว
ผมรู้สึกว่าซีนนี้ เป็นซีนที่แฟนคลับรอเยอะมาก มันเป็นซีนตำนานเลยครับ ถ้าเกิดพูดถึง Love Sick ก็คือต้องผมอยากมีโน่คำว่าผมอยากมีโน่มันเหมือน
แทนประโยคบอกรัก
แทนแทนประโยคบอกรักได้เลยแบบแทนประโยคบอกรักทุกๆอย่างแต่แบบผมอยากมีโน่คำว่าผมอยากมีโน่มันคือในเมื่อสิบปีที่แล้วอะครับผมอยากมีโน่มันคือแบบผู้ชายกับผู้ชายมันยังแบบไม่ไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้นใช่ไหม ผมอยากมีโน่มันคือแบบ กูอยากมีมึงแต่ แต่แบบ ทั้งเรื่องแฟนที่ยังแบบไม่ได้เลิกทั้งเรื่องแบบคนรอบข้างจะมองยังไงทั้งแบบกูแค่อยากมีมึงแค่แบบ แค่มีความสุขตอนอยู่ใกล้ตอนอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่แบบว่า หลายๆอย่างอะครับอารมณ์มัน มันคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปหมดเลยอะไรเงี้ยฮะมันก็ยากนิดนึง
เป็นซีนที่ตัวละครเอิ้นเหมือนแบบ ทำความเข้าใจตัวเองและเป็นอารมณ์ที่มันต้องการจะสื่อแบบจริงๆไม่ใช่แค่อารมณ์ที่แบบอยากจะ diss กับคนอื่นอยากจะ fight กับคนอื่นหรืออยากจะพูดเพื่อแบบจีบเตาะคนอื่นทั่วไปในซีนที่แบบมันโผล่มาแต่ยังเป็นซีนที่แบบมันตั้งใจจะคุยกับคนนี้แบบเคลียร์ประเด็นนี้จริงๆก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นซีนอีกซีนหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบกับตัวเองที่ได้เล่นออกมาแต่ ตอนเล่นออกมาผมเล่นผิด choice ไปหน่อย เนื่องจากเอิญจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่เข้มแข็งมากๆใช่แล้วคือผมเล่นผิดเนื่องจากเล่นผิด choice ก็ได้กลายเป็นต้องเล่นสองรอบเพราะเนื่องจาก choice แรกผมเล่นเป็นแบบ feel แบบยอมยอมแพ้ไปก็แบบเหมือนแบบ ปล่อยกับตัวเองก็กลายเป็นซีนอีกซีนหนึ่งที่เศร้าแล้วก็ ร้องไห้ <laughs> ในซีนแบบตัวเองไอ้นี่ก็ยังงงอยู่เลยเออแดกตอนนั้น <laughs> ไอ้นี่มองแล้วแบบเออเพราะผมผมเหมือนทำทำความเข้าใจในตัวละครผิดไปคือทำความเข้าใจในอารมณ์ตัวละครตอนนั้นแต่ก็รู้สึกว่า
อ๋อรู้แล้ว
เป็นอีกซีนหนึ่งที่ผมสามารถเล่นได้เข้าถึงอารมณ์จริงๆแต่ก็ต้องแก้เพราะมันเป็น
เฮ้ยซีนนั้นดีจริงๆอันนั้นดีอันนั้นดีอันนั้นดี
ใช่ เพราะเป็น ต้องแก้เพราะมันไม่ใช่อารมณ์ที่แท้จริงที่ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวละครที่มันจะสื่อออกมาก็เลยต้องแก้ไปอีก
อ่า
feel หนึ่งแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันเพราะเราสามารถ เล่นได้ทั้งสองแบบแล้วก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์มาได้ทั้งแบบ ในแบบที่แตกต่างกัน มัน เป็น feel โรแมนติกที่คนเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น เด็กเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็เข้าใจในซีนอารมณ์มากขึ้น แต่ไม่ใช่เป็นอารมณ์ที่แบบ เข้าใจกันแบบง่ายๆ แต่เป็นอีกอีกอารมณ์อีกมุมหนึ่งเหมือนแบบ อีกมุมหนึ่งของคนของคนคนคนหนึ่งเป็น feel แบบอีกมุมหนึ่งของ character หนึ่งที่แบบ ถ้ามันอยู่กับคนคนนี้แล้ว รู้สึกยังไงต้องการจะเป็นยังไง มันเป็นมุมที่แบบใสๆแต่ก็มีความซับซ้อนเนื่องจากมันเป็นวัยรุ่นมานี้ครับ
ในในมุมผมมองว่าแบบ ถ้าแบบแตกต่างจาก อันแบบเมื่อสิบปีที่แล้วจริงๆผมรู้สึกแบบอันนี้มันจะเล่นกับอารมณ์มากขึ้นแบบ มันจะมีซีนผมเท่าที่ผมคุยกับพี่กวางคนเขียนบทมานะเขาบอกว่าแบบเหมือนแบบมันจะ เทไปทางทางแบบดราม่านิดนึง
พอซีรีส์ออกมามันกลายเป็น feedback ที่ออกมาดีแล้วก็แบบ เหมือนแบบก็ ผมก็ดีใจครับว่าเหมือนแบบเฮ้ยเราก็แบบซีรีส์เราก็แบบโอเค ทุกคนแบบรู้สึกถูกใจกับสิ่งที่เราพยายามทำมาเต็มที่แล้วก็แบบเหมือนตัวหลักทั้งสองตัวเนี่ยออกมาแล้วแบบกลายเป็น ทุกคนชอบทุกคนโอเคกับ character ที่น้องๆทำออกมาเหมือนปุณน้องสองตัวนี้ก็แบบมี
ใช่
character ที่แบบ มันทำให้ดูออกว่าสองตัวละครมันแตกต่างเป็นแตกต่างกันยังไง แล้วมันทำให้กลายเป็นแบบมีมิติในการที่ตัวซีรีส์เนี่ยพยายามจะสื่อมันทำให้แบบคนหลาย ๆ คนรู้สึกว่าอินไปกับซีรีส์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็อยู่ร่วมไปกับซีรีส์ลงง่ายขึ้นก็เลยรู้สึกว่าโอเคแบบดีใจมากๆครับ
ฝากซีรีส์ LoveSick สองพันยี่สิบสี่ ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจนะครับ สามารถดูได้ทางช่อง เก้า กด สามสิบ เวลา ห้าทุ่มทุกวันอาทิตย์ครับ แล้วก็ใครอยากดูย้อนหลังก็ดูได้ที่ช่องทาง YouTube Tier ห้า วัน แล้วก็มี uncut ที่ ไอ ชี อี ครับไปสมัครกันเยอะๆ วี ไอ พี ด้วย
เชิญครับ
เจอกันครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เก่งมาก
ครับ